จะไปสีม่วงเราดูไม่ติ๊กลงมานะ
ไป สีม่วงนะ ไป ไปเลย ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไปแล้วนะขาเหยียบกันอย่างนี้ได้ไหมแล้วแต่จะเหยียบ
กระโดด สองสามปล่อยเลย
ไปค่ะ เดี๋ยวแป๊บรอแม่นะรอแม่นะลองพร้อมกัน ลองพร้อมกันนะ เอาใหม่นะ รอแม่ก่อน เปิดเข้าไปปึ๊บแล้วเดี๋ยวเพิ่งนะ เดี๋ยวจับกล้องดีๆก่อน พร้อมยัง หนึ่งสอง โอเค หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ KP Family Fun สวัสดีค่ะพาลูกเที่ยววันนี้นะคะแม่ปิ๊กพาลูกๆมาอยู่ที่สวนน้ำรามายณะนั่นเองมาไปวัดส่วนสูงกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาทำการวัดส่วนสูงก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาดูก่อนน้องเรสเม่สูงเท่าไหร่คะ
นี่ปี พี่เป๊ปอะพี่เป๊ปอะเสียตังค์
น้องเรสเม่เข้าฟรีนะจ๊ะ
พี่เป๊ปไม่เกิน122โอเค
โอเคค่ะสำหรับตั๋วเด็กนะคะ
เล็บอยู่ถึงนี่แล้วว่า
ผู้ใหญ่สูงเกิน 120 เซนติเมตรสามารถเลือกเครื่องเล่นได้ทุกเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็เด็
อย่างนี้สองคนไม่มาสามารถฝาก
กที่ต่ำกว่า 90 เซนติเมตรไม่ลองไป
ข้อมือไว้ที่นี่ได้ไหมครับหรือไม่ได้ เหรออีกสองคนเขายังมา
เข้าให้มา
อ๋อ
อ๋อ
ล็อกเกอร์
อันนี้ผู้สูงอายุหนึ่งท่านค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่เขาเอามาให้
แม่
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุค่ะที่อายุเกิน 60 ปี
เขาหามาให้ลูก เดี๋ยวแปะโอเค
เข้าฟรีนะคะ เราต้อง
ติ๊ก60
47นะ 47เหรอคะ ใช่ อ๋อต้องเผื่อน้ำหนักอีกใช่ไหม
เพิ่มน้ำหนักอีก2 โลเพราะมันไม่ตรง
อ๋อเพิ่มน้ำหนักอีก2โลโอเคโอเคค่ะไป อาเต้น ตึง นั่งตัวตรงๆสิพี่ นั่งตัวตรงๆยืดหลังขึ้นยืดหลังขึ้น ไม่เต้นไม่เต้น ตึงเจาะ เจาะเจาะตึงเจาะ เจาะตึงเจาะยิ้มสวยนะคะว้าวแดนมาแล้ว เดนพร้อมหรือยัง แม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ไปเปลี่ยนเลย
โอเคแต่ตอนนี้นะคะแม่ปิ๊กขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ห้องน้ำผู้หญิง ไปค่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ตั้งแต่เรามีลูกนะคะเราก็มีชุดว่ายน้ำแบบเบาๆใส่กันเนาะ ก็ถ้าใส่แบบ โชว์มากมายก็แม่ปิ๊กกลัวบิกินี่หรือพ่อแม่ปิ๊กไม่มีอะไรเหลือเลยที่จะโชว์โอเคค่ะแม่ปิ๊กขออนุญาตเปลี่ยนชุดกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ ตอนนี้นะคะเราจะเริ่มเล่นโซนนี้ก่อนนะจะให้เด็กๆเล่นก่อนนะคะ นี่เลยเราไม่ได้มากันนานแล้วนะตั้งแต่โควิดรอบ3แต่ตอนนี้นะคะเราจะไปหาที่นั่งก่อนค่ะ โอ้ ไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ แล้วให้เปปเปอร์กับเรสเม่มาเล่นตรงนี้กันนะจ๊ะได้ที่นั่งแล้วไปหาเปปเปอร์ก่อน ใครจะประเดิมก่อนน่าจะเป็นพ่อแป๊กแต่แม่ปิ๊กขอถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะ
ไปนั่งเหรอ ไปเดินเดินเลย 1 2 3ปล่อยเลย มาโอเคเปิดลงมา ไป เบรกมาค่ะเดินมาค่ะ ไปไปเลย
ลงมาพร้อมพ่อนะ
ไปแล้ว
มาเลยไม่ปล่อยไม่ปล่อย มากับลูก Ready ไปขึ้นไปเลย ไปค่ะ แต่แป๊บรอแม่นะรอแม่นะลงพร้อมกัน ลงพร้อมกันนะ เอาใหม่นะ รอแม่ก่อน เปิดเข้าไปปึ๊บเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจับกล้องดีๆก่อน พร้อมยัง หนึ่ง สอง โอเค
ไป
โอ้ย แม่เจ้า
มาแล้วดังแล้วดังแล้ว
ตัวไหนเห็นเขาอยู่ตัว ไหนเห็นเขาไหนเห็นเขา
อ่ะเฮ้ย อ่ะปลา แม่ ไม่รู้ไหม ตัวไม่ต้องให้ไปมาตักตัวนั่งค่อยค่อมไป ไม่ต้องตักไม่ต้องตักเชื่อไปเขา
อ่ะ
ไป
ตัวเข้ามา
ไปเลย
เราสั่งพิซซ่ามานะคะ แล้วก็ข้าวผัดให้เด็กๆกิน แต่เด็กๆไม่สนใจจะกินเลยจะไปเล่นก่อนนะคะ
ชายนั้นจะยอมให้เธอไป
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ฮะ เอามา เดี๋ยวทีผมแม่
เดี๋ยวเราจะไปโซนต่อไปแล้วนะคะ เราจะไปตรงไหนก็ไม่รู้ ไปตรงเราจะไปเครื่องเล่นผู้ใหญ่นะจ๊ะ นะ อันนี้ยังไม่เคยไปเลยนะคะ เครื่องเล่นผู้ใหญ่ มานานิด หนักไหม ไปกันค่ะ อันนี้เราจะไปเล่นอันที่มันเป็นกลมๆอ่ะนานิด เหมือนโดนัทอ่ะ ตรงนี้คือของทะเล เขาก็จะมีอาหารขายทุกจุด นี่มีศูนย์อาหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะน่าจะชอบ โซนแบบชิลๆนะจ๊ะ เล่นน้ำตรงนี้คล้ายๆแบบเล่นน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแม่ปิ๊ก อาตองอาปายจะไปหนุนจะไปเล่นสไลเดอร์กันฝั่งนู้นนะ นี่แกปเปอร์กับเลสเม่ก็จะชอบตรงนี้แหละ หาที่นั่งกันก่อนนะคะ
รวมไปเล่า
ให้เด็กๆอยู่กับย่าก็ได้ เดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นกันไหม
มือเต็มแล้วฮะ
เราไปเล่นตรงนู้นกันก่อนแล้วก็ลง มาแล้วค่ะยกไปเลย ยกไปเหมือนเขาอะลูก ลงทุกคนลูก
ไปเดี๋ยวพ่อ ไป
เอาคนละอัน ไปค่ะ เปเปอร์เดิน เดินลูกเดิน
เปอร์จับได้ใช่ไหม
เปอร์ทำเหมือนเขาเปเปอร์จับได้ใช่ไหมห้ามปล่อยนะ
เฮ้ยเปเปอร์ไม่ได้ว่ะ มิน weight limit 4-5 กิโลเปเปอร์ไม่ถึงอ่ะ
เปเปอร์ไม่ได้เดี๋ยวจากนั้นเปเปอร์ปิว
เปเปอร์ เล่นไม่ได้เปเปอร์
ไปส่งหาไปหน่อย
อ้าว ไป
ไป
เปเปอร์เล่นไม่ได้ครับไม่เล่น
ไปค่ะ ไปมันกันดีกว่า
ปัญหาคือจะลงจับมาไงเนี่ย
อยากให้เขาถ่ายให้เหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะลูกค้า
แล้วไม่ใช้ก็ได้เหรอ
มันจะถ่ายลงมาเองได้ไหมเดี๋ยวเขาเดินไปก่อน
ได้
หนีลูกมาเที่ยวนะจ๊ะฝากลูกไว้ก่อน เขาพักไว้ก่อนก็ได้ ไปค่ะเราจะเดินขึ้นบันไดกันก่อนนะคะค่อนข้างสูงนิดนึงนะ ทางนี้เนี่ยจะไม่เคย คือเรากระดึ๊บไปเลยใช่ไหมคะ
ยังรอก่อนรอกิน ลงไปกับพ่อไหมใส่ชูชีพไง
ไม่อยากลงอ่ะเบนไม่อยากลงเบนอยากอยู่แถวนี้
อ่ะ แต่ดับหน้าคนได้
เหมือนเด็กเนี่ยยุค90เลย
ไหนอ้วนอ้วนเต้นนี้แม่ทำหัวดึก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 สิ
ว้าเฮ้
เอา อย่ากดหัวน้องอย่ากดหัวน้อง
กินน้ำไปกี่อึกแล้วแป๊บน้ำเขาไม่กินนะ
เดี๋ยวกัน
ไป
มาแม่เรามา
งั้นเดี๋ยวแม่ไป
แม่มาตีขาค่ะ
แม่จะไปเล่นโดนัทกับอะตอมไปแล้วนะหนูอยู่กับย่า
แม่มา แม่ค่ะหันหน้ามาค่ะ
แม่หันหน้าหาพ่อดิ
ตรงนี้ยังไม่กล้าเล่นจะไปฝั่งนู้น สถานีต่อไปนะจ๊ะของแม่แม่พ่อพ่อนะคะ
อันนี้เล่นได้ไหม
เล่นฝั่งไหนอะคะ เอาเหรอ อ๋อนี้ล่องเรือธรรมดา เราจะไปเล่นข้างบนนู้นกัน
อันนี้ไม่ต้องใช้ห่วงยางมียางข้างบน
อยากเล่นนั่นใหญ่ คืน เขาอาไปบอกว่าอาไปจะเล่นนั่นใหญ่ มันเล็กไปปะ
บอกให้เล่นอันนี้
เออเราค่อยไปนู่นเราค่อยไปนู่น
เพราะไม่มีคนพี่บอกให้เล่น
ไปค่ะ โอ้เสียงกรี๊ด ต้องให้พ่อแป๊กถือ
พี่กัน
ใครถือกล้อง
พี่ก็ถือกล้อง
คนข้างหน้าถือกล้องกลัวหล่นน่ะกลัวกล้องหล่น
หล่นไม่หล่นหรอกนี่หันหน้าอย่างงี้หันหน้าอย่างเงี้ยอ่ะไปก่อนเลย
นอนด้วยกันมันต้องนอน
นั่งหน้า
นั่งเลยครับนั่งแล้วขาพาดมาด้านหน้า นั่นแหละครับ
แล้วผมไว้ไหน
นั่งแล้วขาสอดใต้แขนคนหน้าครับ
แขนเหมือนจะไม่ถึง
ได้
พร้อมนะครับ
ครับผม
เลย ไปไหนต่อคะ ไปเรื่อยๆรอถ่ายน้องตองกับ ปายสิ สนุกไหมคะมา รอถ่ายตองกับปายออกมาไม่ถึง
มาแล้วนะน้ำพุ่ม
เราไปขึ้นอันสูงๆไหม
ไปสิ
ขึ้นอันใหญ่ๆแล้วตัวจะให้มันไปเรื่อยๆไปถึงนู่นก่อน มาให้แม่ถ่ายให้ กด record หน่อยถ่ายตองกับปายหน่อย มาเลย ตูม เอาทำไมปล่อยมืออ่ะ
เออ อันนี้ขึ้นทางไหนครับทางขึ้น
เย็นว่ะ ต่อคิวกันก่อนนะจ๊ะ
โอ้โห คน
มา เดี๋ยวเราขึ้น ทุกคนอยากเล่นอันนี้นะ ต่อคิว ต่อคิว
โอ้ยรอบไก่ใหญ่มากนะ
ไก่
ว้าว จับกล้องยังเสียวเลย พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ แล้วเรา ตั้งนานแล้วเนาะ จนตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจับ
อย่างนี้ปะนี่ได้ไหม
ไม่ต้อง
เฮ้ย ไปแล้วนะขาเหยียบกันอย่างนี้ได้ไหมแล้วแต่จะเหยียบ
ครับ
พร้อมค่ะใครที่ถ่ายคน ถ่ายคอหรือถ่ายคอ แม่เจ้า โอ้ จะแรงๆแล้วนะ โอ้ยสนุกอ่ะ สนุกจังเลยมาละ รอมา30 นาทีค่ะมาเป๊ปกับแม่ไปอยู่ข้างบนนะ ให้เปปเปอร์กับเลสเม่อยู่ข้างบนนะคะแล้วก็จะมีนี่มีกระบองเพชรให้เป๊ปนะยืนแล้วก็โยนห่วงให้เข้านี่นะคะ พร้อมยังอ่ะยืน อ่ะเอาให้เข้านี่นะไม่เข้าเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ปิ้งเอาให้ โอเคเอาให้มันเข้า โยนเลย เออฉลาด
เปอร์ไปไหน
เออต่อหันไปมันหันไม่ได้
ไปน้าหูแล้ว น้องความน้องความมันเออ
ดูพี่ไปเลย
น้าหูแม่น้าหู
โอ้ยนอนอย่างนี้วะถ่ายรูปไม่ได้
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
นางแบบจริง
แบบนางแบบนางแบบ นางแบบนางแบบ ฟังเอาแล้วไปฝั่งนู้นด้วยจะกลับ
กินน้ำแล้ว
หลังจากที่เรานะคะเล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มารับประทานอาหารอยู่ที่ร้านมุมอร่อยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสวนน้ำรามายณะเนี่ยนะคะ
พวกนี้กินปลากระพงทอดปลากัน
เอาอะไรดีคะแม่วันนี้เอาอะไรคะ
ปลากระพงทอดปลาไม่เอาข้าวผัดแล้วพอเบื่อ
เออปลากระพงทอดน้ำปลา
ไม่กินไอ้คนละกี่คำเองพอผ่านมาตอนกินนะลูกนะ
กระพงทอดปลาไป
เปปเปอร์ง่วงนอนเหรอคะ ง่วงนอนเหรอลูกเหรอกุมขมับเลย
แย่แน่ลูกเหรอ
เป็นยังไงคะหิวมากเลยเหรอลูกหันหน้ามาคุย
สั่งสิสั่ง
หิวมากเลยเหรอ
สั่งบอกให้เอามาก่อนเลยก่อนก็ได้
ง่วงนอนใช่ไหม ง่วงนอนใช่ไหมคะ
เบบอยากนั่งข้างในทำไมต้องให้เบบนั่งข้างนอก
นั่งตรงนี้ก็หนูจะนั่งข้างอาปายไง
เออเดี๋ยวมาแต่ขังตึมตึมตึม
นั่งข้างอาปายไง เนสแม่เหนื่อยไหม คุณแม่
หอยโจง หอยจงด้งผัดคะน้าไม่เอาเลย
แม่เหนื่อยไหม แม่คุยกับกล้องหน่อย
ที่แปลกๆน่าลองอยู่
แม่สวัสดีจากกล้องก่อน เหนื่อยไหมคะ